ก่อนให้เรียบร้อย
ขายเลยไหม
แอน
ไม่ได้แพ็ค
แอน
เอาไป
ยาที่ฝากไว้
อืม <laughs>
ค่อยจะไปให้ร้านคอยแอปเปิ้ล
อยู่ในออฟฟิศนั่นบ่เอาไว้ในออฟฟิศนั่นเหรอบ่
เอ อ
อืม
ของฝากจากคุณแม่
ตัดไปแล้ว
บอกเอาบ่
ผลไม้
แล้วก็อันนั้น
<chuckles>
กล่องนั้นอาหารแห้งนะกับบ่เพียน
อากาศหนาวแล้ว
อืม
อาหารแห้งกำลังบินจะหันอะไรสะดัง
เออเห็นแล้วบ่เปลี่ยนแล้ว
จ้ะ โอเคเห็นแล้ว
โอ้ยป้าทำไว้แบบนี้ง่ายเลย
ยังของแม่มืดแล้วคือคือมีส้มเถอะ
ไปถึงแพ็คกล่องแพ็คกล่องแล้วก็
เออ
เออกัน
กันกระแทกสวมสวมสวม
แต่
ไม่เห็นเหรอ
แต่ระวังใบมันปลิว
เขาทิมเหรอไหน
นะพลาเราเอาใช้
เป็นตัดเมื่อไร
ใบ
เราต้องเอาเอามาไว้กับเรา
มันอยู่ในกล่องเลยสะ
เออ นั่นแหละ
นี่ไม่ได้กล่องแล้วมันไม่เห็น เป็นตัดเมื่อไรติดประแดกหมดแล้ว
ในระบบ เขาทิม ตั้ง
ถ้าเขาก็รับหรือเขาไปได้ที่มาส่ง
อ่ะ วันนี้โชเฟอร์คนใหม่
หลายเลย
พาป้าไป
ต้องได้เลย
ค่อยก็ไม่รู้ว่าบ่าวมืดมาเนาะค่อยก็บอกว่าเอ๊ะมืดไม่อยู่ใครเนาะจะขับรถให้ป้าค่อยก็คิดว่า
พี่จะทานช่วงบ่ายแล้วให้เขามารับช่วงบ่ายเนาะ
เสือ
อืม
แต่ช่วงเช้าไม่ต้องส่งค่อยเราแล้วมันคงจะเยอะอยู่
<laughs> อืม
คนพลขับคนใหม่นะคุณยศอยู่
อืม
นครพนม
อ่าแมวก็ส่งด้วยนะ
อ่า
เออ เอา
น่ารักจะอ๋อมีเสื้อใส่แล้ว
<laughs>
เออ จำปา ฝากอะไรถึง
จำปา
บอกป้าแตนหน่อย จำปาเอ้ย
เป็นกำลังใจให้ป้า
เป็นกำลังใจบ่
สุดท้ายนี่ก็เหลือสองตัวเลยเนาะ
<laughs>
เหลือสี่ป้า
สี่
สี่เหรอ
อยู่บ้านอีกสอง
ด้านหน้าสอง ด้านหลังสอง
อ๋อนี่เข้าหน้าบ้านหลังบ้าน
จ้า
เมื่อเช้าก็ได้ยินเสียงหมาน้อยให้
โอ้
อ๋อ มีหมามาปล่อยไว้บ้านเสือ
เราก็บอกว่าป้าจะบ้านกลางคืนเลยไม่รู้ใครเอามาปล่อย
เออ
สีอะไรอ่ะ
มาน้อยบ่
เออบอก
แมน บ้านเสือมีน้องหมาแล้วเขาเห็นเสือใจดีไง
เอางั้นแอนเอาเอากลับไปบ้านเลยแอน
เดี๋ยวตอนนี้ไปเมื่อกี้เจอไหม
อ๋อพี่พี่เสือมันต้องเปิดข้างในใช่ไหม
ฮะ เจอ
อืม
ให้ให้แอนเอาอุ้มไปบ้านเลย
เออ
มันยังอยู่
คนไม่ใช่ประดานะ
อืม
ฮะ
<chuckles>
เจออะไรมาก็เลี้ยง
ไม่ก็เห็นแอนรักน้องมา
เออ ไม่ได้ ไม่ได้
ไอแอน สามสี่แล้ว
เออ
ที่นี่จะเลี้ยงหมาอีกไม่ได้อีกแล้ว
ในโต๊ะนั่นเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ
อืม
โอ้
ไอเป็ด
ค่อยว่าเสือจะได้ขับรถให้ป้าเมื่อเช้านี้เพราะว่าไม่รู้ว่ามืดมาเสือได้ขับรถจริง
ไม่ เสือเขารู้ตั้งแต่นั้นแล้ว
ลุงวาน
เห็น เออ เขารู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จนเขาแต่งตัวแบบนี้น่ะ
เดินทางปลอดภัยนะ ไปไปข่าวดีจ้ะ
อืม
ป้าตอนเย็น
อืม
ตอนเย็นป้าชวนไปอยู่บ้าน ว่าไปเยี่ยม
อ่ะ นะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นะบ่าวมืดก็มาดึกนะ เอฟ ซี ไม่ไหวนะ
มาถึงตอนตีไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเห็นบอกตีสองตีสามบอก
อืม
อ๋อตีสองตีสามก็บ่ไหวแล้ว ขับรถเป็นตะเมื่อยนะจ้ะถ้าขับวันนี้อีกจะเบลอเลยอ่ะวันนี้ขาดผู้ชายฮะวันนี้ ไปหนึ่ง <laughs> เหลือแต่สุภาพสตรีฮะสุภาพบุรุษ
เหลือแต่สาวๆ
<laughs> เหลือแต่สาวๆวันนี้
สาวน้อย
นะ ไหนเออ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องถามว่าเสือหายไปไหนนะ
เอฟ ซี รู้แล้วนี่ เอฟ ซีเห็นเนี่ย
เอฟ ซีรู้แล้วนะฮะจ้ะ
ถ้า เอฟ ซี ดูคลิป เอฟ ซี ก็จะรู้ว่าเสือไป่ไหนนะคะ
ใช นะคะใช่ค่ะ เอฟ ซี ต้องดูคลิปให้จบนะคะ <laughs> อ่าอืมโอเคเดินทางปลอดภัยอ่าเป็นกำลังใจส่งใจไปถึงลุงช่าง
เสือไป เสือไปกับป้านะคะ ส่งใจไปถึง
ค่ะโอ้โห
ลุง ค่ะ
ดาดาไป
อะไร
ไปดูดอกปอเทือง
อุ้ยค่อย มีข้าวแล้ว
โอ้โห
ทำกับข้าวกิน
ดอกปอเทืองดอกปอเทืองสวยมากเลยท่านผู้ชมนะคะนี่ค่ะต้นไม้ลุงโตขึ้นแล้วโอ้โหลุงกลับมานี่ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยต้นมะขามลุงนี่นี่ต้นมะขามนะ เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์โอ้โหนี่ค่ะลุงเอ้ยโตแล้วลุงนะนี่ลุงจ๋าโตแล้วนะคะนี่สูงแล้วโอ้โหดูตอนแรกอะต้นมันแค่นี้เองนะอ่านี่ค่ะสูงมากเลยดูนี่นะคะต้นมะพร้าวก็เริ่มสูงแล้วนะคะต้นมะพร้าวเริ่มสูงแล้วอ่าต้นมะพร้าวเริ่มสูงแล้วเด้อนี่ค่ะนี่ค่ะเอสแอนก็รดน้ำนะคะนี่ค่ะนะรดน้ำเกือบทุกวันนะจ้ะนะเพราะดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่เนาะอ่าดอกปอเทืองดอกปอเทืองนะอ่านี่ค่ะดอกปอเทืองเนี่ยอยู่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเมื่อเช้ามาไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะคะไม่ได้ถ่ายรูปกับดอกปอเทืองเลยนะเพราะทุกๆเช้านี่จะต้องมาถ่ายรูปกับดอกปอเทืองนะคะเพราะว่ามันสวยนะนี่นะคะ เอฟ ซี ว้าวสวยงามมากเลยนะคะนะ เอฟ ซี มาก็สามารถมาถ่ายได้นะคะเพราะเพราะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเออมันหนาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะดอกก็เหมือนดอกสโหน่ด้วยนะคะดูนะดอกสโหน่ที่ที่เขากินได้เนาะนะคะเออแต่ว่ามันกินไม่ได้ว้าวทำไมมันเป็นมันมีลูกด้วยเหรออ๋อเอาทำไมมันเป็นมันมีลูกแบบนี้ เอฟ ซี ดูนี่โอ้มันเป็นดอกมันเป็นลูกมันอย่างนี้ด้วยโอ้เดี๋ยวดูที่ข้างในมันเป็นยังไงอ๋อมันมีเม็ดมันด้วยอืมนี่นะคะทุกคน สวยงาม อ่ะ นี่นะคะ ดาด้าเรียกกินข้าวแล้ว ดาด้าเรียกกินข้าวแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ กินข้าวเนาะ ค่ะ กินข้าวก็จะได้ไปแพ็คของกันนะคะ ป้าก็ฝากงานไว้นะคะ ให้เราช่วยกันนะแพ็คของนะคะจ้ะ นะดูแลพื้นที่นะคะจ้ะ นะ เนี่ยต้นไม้โอ้โหสูงมากเลยดู นะต้นไม้สูงมากเลยท่านผู้ชม นะดอกไม้ก็กำลังแบบ อันนี้อันนี้อีกต้นหนึ่งนะมะขามมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี มะขามมีสองต้นนะต้นนี้ก็กำลังโต อ่าต้นนี้ก็กำลังโตนะปลูกพร้อมกันนะ เอฟ ซี ปลูกพร้อมกันอ่าดูต้นมะพร้าวดูต้นมะพร้าว เอฟ ซี ดูต้นมะพร้าว นี่นะคะต้นมะพร้าวสูงแล้วนี่ สูงกว่าแอดแอนอีกดูท่านผู้ชมดู นะ <laughs> ดูนะคะสูงกว่า ส่วนต้นมะขามนี่นะคะ เอฟ ซี มะขามเพชรบูรณ์นะเขาบอกมะขามเพชรบูรณ์นะ เอฟ ซี นะ นี่นะคะ ว้าว วันนี้ลมเย็นสบายมากเลยนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ เห็นเสือบอกว่าฝนจะตกนะฝนจะตกนะก็ไม่รู้ตกจริงหรือเปล่านะเออเมื่อกี้ก็ตกโปรยๆไปแล้วนะคะนะสวก็กำลังจะกินข้าวแล้วสวกำลังจะกินข้าวแล้ว มีอะไรกินดาดา นึ่งเห็ดอ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ